ทุติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหังพันเตตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเยปัพพัชชังละเพยยังอุปสัมปดังตติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิธัมมันจะ
ดี
ภิกขุสังฆัญจะ
ใครดีแวบๆที่ไหน
ละเพยาหังพันเตตัสสะภะคะวะโต
มีแห้ง
ธัมมวินเยปัพพัชชังละเพยังอุปสัมปดัง อาหังพันเต ปัพพัชชังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏฐานิคเหตวาปปาเชทะมังพันเตอนุกัมปังอุปาดายะทุติยัมปิอหังพันเตปัพพัชชังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏฐานิคเหตวาปปาเชทะมังพันเตอนุกัมปังอุปาดายะตติยัมปิอหังพันเตปัพพัชชังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏฐานิคเหตวาปปาเชทะมังพันเตอนุกัมปังอุปาดายะ
เปิดทางขึ้นหนึ่งทางที่สอง เปิดทางขึ้น ที่ตรง ถามลูกหลานมาก่อนนะครับ
บัดนี้ตัวเธอทั้งหลาย ได้มีศรัทธานำผ้ากาสายะซึ่งเตรียมย้อมด้วยน้ำอาบเข้ามาสู่ท่ามกลางสงฆ์แล้วเปล่งคำวาจาขอบรรพชาอุปสมบทเบื้องต้นเธอจะตั้งอกศรัทธาความเชื่อปราศจากความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้ทรงตั้งพระศาสนาและทรงอนุญาตการบรรพชาอุปสมบทอันนี้ว่าพระพุทธเจ้ามีคุณความดีอย่างไรซะก่อนพระพุทธเจ้ามีคุณความดีคือมีพระปัญญาปรีชาฉลาดรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็นทั้งคุณและโทษทั้งประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ตลอดทั้งอริยสัจสี่โดยไม่มีใครเป็นครูอาจารย์แนะนำสั่งสอนส่วนนี้เรียกว่าพระปัญญาคุณพระองค์ทรงละสิ่งที่เป็นโทษเครื่องเศร้าหมองได้โดยหมดกับทั้งวาสนากิริยากายวาจาที่กิเลสอบรมมานานทรงบริบูรณ์ด้วยคุณความดีที่เป็นคุณธรรมโดยอเนกประการส่วนนี้เรียกว่าพระบริสุทธิคุณพระองค์ทรงมีพระบวรสันดานเต็มไปด้วยความเมตตากรุณาในหมู่สัตว์ซึ่งเร่าร้อนไปด้วยเพลิงกิเลสและกองทุกข์จึงแสดงธรรมคำสั่งสอนให้เวไนยสัตว์ได้ฟังปฏิบัติตามโดยไม่ได้ยึดเก็บความลำบากทุกข์ยากเหน็ดเหนื่อยของพระองค์เอง
จะกรวดน้ำให้ อ๋อยังยังเลยยัง ยังเลยค่ะ
ส่วนนี้
นั่ง
เรียกว่าพระมหากรุณาธิคุณ
นั่งก็ได้ ก็เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวท่านจะจัดให้ทีหลังเดี๋ยวท่านจัดให้ทีหลัง
ผู้ดำรงอยู่ในคุณทั้งสามประการนี้เรียกว่าพระพุทธเจ้าแปลว่าท่านผู้รู้ดีรู้ชอบเมื่อพระพุทธเจ้า รู้ดีรู้ชอบเช่นนั้นทรงกรุณาเอ็นดูในหมู่สัตว์จึงแสดงธรรมคำสั่งสอนประกาศข้อปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญา ความรักษากายให้บริสุทธิ์คือไม่ล่วงละเมิดกิเลสอย่างหยาบที่จะพึงกระทำด้วยกายชื่อว่าศีลความรักษาใจให้บริสุทธิ์คือเพ่งใจไปไว้ในอารมณ์เดียวไม่เกาะเกี่ยวสิ่งเศร้าหมองให้ในวางหน้าชื่อว่าสมาธิตามความที่จริงคือตามความเห็นให้ชื่อตรงตรงตามความเป็นจริงชื่อว่าปัญญาศีลสมาธิปัญญาทั้งสามอย่างนี้รวมเรียกสั้นๆว่าพระธรรมเพราะเป็นคุณที่ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้แจ้งแทงตลอดเฉพาะตัวด้วยปัญญาทั้งในด้านปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทหมู่ชนใดได้รับสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตั้งใจปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา จนได้บรรลุธรรมพิเศษโดยประเทศบ้างโดยชื่อเชิงว่าตามนามของธรรมที่ละอาสวะกิเลสนั้นว่าพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ท่านทั้งสี่จำพวกนี้เรียกว่าพระสงฆ์เพราะเป็นหมู่เป็นพวกที่ปฏิบัติเสมอเหมือนกันด้วยศีลและทิฏฐิพระสงฆ์ส่วนมากมีฉันทะอัธยาศัยร่วมใจกันกับพระพุทธเจ้าช่วยแนะนำเทศนาสั่งสอนให้เวไนยสัตว์ได้ฟังปฏิบัติตามละความเห็นผิดให้เห็น และสติโดยความชอบอันเป็นคุณความดีงามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามอย่างนี้สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้น จงตั้งอกตั้งใจในการน้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งของตนเองไปจนตลอดชีวิต บัดนี้ตัวเธอทั้งหลายจงตั้งใจเรียนเอาพระกรรมฐานตามแบบพระโบราณอาจารย์ที่ได้ มาเพื่อเป็นอุบายสำหรับทำสมาธิที่เกิดขึ้นและเป็นที่ตั้งของปัญญาต่อไป จงว่าตามดังบทบาลีดังนี้เกสา โลมา นาคา ดันตา ตะโจ ว่าไปโดยลำดับเรียกว่าอนุโลมและถอยกลับเข้ามาใหม่เรียกว่าปฏิโลมตะโจ ดันตา นาคา โลมา เกสา จงศึกษาให้รู้จักว่าเกสาคือสิ่งที่เป็นเส้นๆงอกขึ้นบนหนังศีรษะเบื้องหน้าจะเพียงหน้าผากเบื้องหลังจะเพียงคอต่อเบื้องบนมีหมวกหูทั้งสองข้างเป็นที่สุดได้แก่เกสา โลมาคือสิ่งที่เป็นเส้นๆงอกขึ้นทั่วสัพพร่างกายเว้นฝ่ามือฝ่าเท้าได้แก่ขนหน้าขาคือสิ่งที่เป็นเกล็ดๆเกิดขึ้นตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเรียกว่าเล็บดันตาคือกระดูกที่เป็นซี่ๆงอกขึ้นที่คางเบื้องด้านเบื้องบนใช้สำหรับบดเคี้ยวอาหารได้แก่ฟันตาโจคือสิ่งที่ห่อหุ้มทั่วร่างกายได้แก่หนังสิ่งทั้งห้าอย่างนี้พิจารณาอย่างไรจึงจะเป็นพระกรรมฐานถ้าพิจารณาว่าเป็นของดีงามน่ารักใคร่พึงใจ นั้นก็จะไม่เป็นกรรมฐานเพราะการพิจารณาเช่นนั้นจะทำให้อาสวะกิเลสที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้นเป็นอุบายยั่วยวนอาสวะกิเลสที่เกิดขึ้นแล้วให้แก่กล้ามากยิ่งขึ้นต่อเมื่อเธอพิจารณาว่าเป็นของไม่ดีไม่งามไม่น่ารักใคร่พึงใจ นั้นแลจึงเป็นพระกรรมฐานเพราะการพิจารณาเช่นนั้นจะทำให้อาสวะกิเลสที่ยังไม่เกิดก็จะไม่เกิดขึ้นเป็นอุบายปราบปรามอาสวะกิเลสที่เกิดขึ้นแล้วให้สงบน้อยถอยเบาบางลงไป สิ่งทั้งห้าอย่างนี้ที่เกิดที่ตั้งว่าเป็นเช่นไร เมื่อเรามาพิจารณาโดยย่นย่อก็จะได้พึงรู้เห็นว่าผมขึ้นเมื่อยาวออกมาต้องต้องตัดต้องโกนต้องสระต้องสางถ้าจะทิ้งไว้ก็เหม็นสาบเหม็นสางเล็บต้องตัดต้องแคะม้วนเล็บถ้าจะทิ้งไว้ก็มันโสโครกฟันต้องหมั่นบ้วนปากชำระมวลฟันถ้าจะทิ้งไว้ก็เหม็นปฏิกูลหนังต้องหมั่นอาบน้ำชำระขัดเกลาถ้าจะทิ้งไว้ก็จะกลุ่มกมอมเหม็นสาบเหม็นสางน่าสะอิดสะเอียนสิ่งทั้งห้าอย่างนี้เมื่อร่วงหรือหล่นลงไปในภาชนะที่ตนเองจะบริโภคและดื่มนั้นเมื่อเห็นเข้าแล้วก็ไม่สามารถที่จะบริโภคและดื่มได้เพราะความรังเกียจผู้ที่ไม่ได้พิจารณาตามความเป็นจริง ที่พระปรมาจารย์ตกแต่งไว้ก็สำคัญเข้าใจผิดหลงรักใคร่กำหนัดยินดีไปตามแต่สิ่งทั้งห้าอย่างนี้ล้วนแต่เป็นของปฏิกูลโสโครกอยู่ตามธรรมดาของตนสมัยใด เมื่อเธอพิจารณาว่าเป็นของไม่ดีไม่งามไม่น่ารักใคร่ถูกใจ สมัยนั้นเธอจงรักษาอารมณ์นั้นไว้นั่นแหละเป็นพระกรรมฐานก็จะต้องเป็นปทัฏฐานให้เกิดปัญญารู้แจ้งจริงว่าผมขนเล็บฟันหนังกับร่างกายชีวิตจิตใจอันนี้เป็นสักแต่ว่าธาตุอันหนึ่งมาประชุมรวมกันเข้าล้วนเป็นทุกข์มีความเสื่อมสิ้นวิบัติแปรปรวนไปเป็นธรรมดาเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราใช้ ไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่ตัวตนแก่นสารของเราเมื่อเธอพิจารณาอย่างนี้จิตก็จะละอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นเมื่ออุปทานไม่มีแล้วจิตก็จะได้บรรลุธรรมวิเศษอันเป็นผลสูงสุดแห่งพระธรรมวินัยเพราะฉะนั้นตัวเธอทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจในการพิจารณาสัจจะปัญจกรรมฐานทั้งห้าดังอธิบายว่ามาเช่นนี้บัดนี้จะมอบผ้ากาสายะให้เพื่อสำเร็จกิจเบื้องต้นแห่งการบรรพชาอุปสมบทต่อไป
ยิ่ง
อืม
เธอจงนำผ้ากาสายะเหล่านี้ออกไป เอาสบงคลี่อ้อมตัวจับสายทั้งสองข้างให้เสมอกัน ข้างบนนุ่งเหน็บปกปิดสะดือข้างล่างปกเข่าลงไปเพียงครึ่งแข้ง เอาประคตเอวพาดแล้วเอาจีวรคลี่อ้อมตัว จับสายทั้งสองข้างให้เสมอกัน ม้วนสายเข้ามาดุจเดียวกัน เอาสังฆาติพาดแล้วเข้ามาไหว้ภิกษุทั้งหลาย เพื่อขอไตรสรณคมและศีลต่อไป
มาหาครูบามาทางนี้ มาข้างในข้างในเลยไอ้นุ่นหลวงปู่หนอมหนอมมูพระไอ้นนท์ไอ้บิบรีเร็วเร็ว เข้าไปข้างในเลย ไอ้คุณหมอ ปิดมานี่ ทำเนี่ยหาครูบาเลย นี่ อันอันแบบพวกมันไหล ม้วนม้วนขึ้นไปม้วนปลายตรงนั้นเนี่ย
ท้ายท้ายอันตาท้ายข้างล่างขึ้นม้วน
มีแหมม้วนตรงขึ้นไปเออครูบาครูบายังไงผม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 
พูดภาษาไทยดิ
ไม่กลัวพูดภาษาไทยไม่ใช่หรอ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่งเลยเจ้าทำให้ผมนั่งก่อน